เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 27 มีนาคมในปี 2562 โดยชายผู้บ้าคลั่งเชลซีรอบเย็น คู่บุญอีโกอินสอย้ายตามหากซารี่ยกกลุ่มมาป่า กอนซาโล อิโกอินดาวยิงตัวยืมของสิงห์ไฮโซเชลซีอาจย้ายตามมาริโอซารีหากเทรนเนอร์สายควันยกไปคุมทีมหมาป่าเหลืองแดง IS โรมา ตามรายงานข่าวจากคาริดิโอเดลสปอร์ตนะฮะสื่อกีฬาชั้นนำแห่งแดนมักกะโรนีระบุว่าการย้ายไปสู่โรม่าของซารี่มีความเป็นไปได้ จากความเป็นไปได้ที่เทรนเนอร์วัย 60 ปีจะย้ายกรุงโรมทำให้ อีโกอินนะฮะอาจจะตามเจ้านายคู่บุญไปด้วยโดยอีโกอินนะฮะยิงไป 3 ประตูให้กับเชลซีนับแต่ย้ายร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมซึ่ง 2 ประตูนั้นเกิดขึ้นในเกมกับฮัดเดอร์ฟิลด์อย่างไรก็ตามอีโกอินเองก็ยินดีที่อยู่กับเชลซีต่อไปหลังสโมสรมีออปชั่นในการซื้อขาดที่ 36 ล้านยูโรหรือขยายสัญญายืมตัวจากยูเวนตุสไปอีกปี ในอีกด้านหนึ่งนะฮะก็ยังไม่ชัดเจนว่าเชลซีจะซื้อแข้งใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่ขณะที่อีโกอินอาจจะย้ายไปแทนที่เอดินเชโก้ที่ตกเป็นข่าวกับอินเตอร์มิลาน แฟนสิงห์เห็นชอบซัตตันชี้ราชันชุดขาวควรซื้อสเตอร์ลิงมากกว่าอาซาคริสซัตตันอดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษชี้ชัดว่า Real Madrid ควรคว้าราฮิมสเตอร์ลิงจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าเอเดนอาซาจากเชลซีโดยราชันชุดขาว Real Madrid ตกเป็นข่าวกับเอเดนอาซาอย่างหนักอย่างไรก็ตามซัตตันก็เชื่อว่าสเตอร์ลิงจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีกว่า คุณพูดได้แล้วว่าสเตอร์ลิงคือนักเตะระดับโลกนะฮะซัตตันกล่าวหากคุณเป็นซาเนดินซีดานบอสของ Real Madrid แน่นอนว่าก็คงอยากได้เขามาร่วมทีมมากกว่าเอเดนอาซามีอะไรบ้างที่สเตอร์ลิงทำไม่ได้ทั้งน้ำหนักการจ่ายบอลการเคลื่อนที่รวมถึงการอันตรายที่สุดในบ้าปากประตูของอีกฝั่ง เขาเพิ่งอายุ 24 ปีเองเขากำลังพัฒนาขึ้นทุกๆปีแล้วการที่สเตอร์ลิงมีผลงานอันยอดเยี่ยมกับทีมชาติอังกฤษใน 2 เกมหลังนั่นก็แสดงเห็นว่าเขาสามารถยืนอยู่ในระดับเวทีนานาชาติได้ ทันแน่นอนชิลูประกาศพร้อมก้าวขึ้นทาบสถิติของมิเชลพลาตินี โอลิเวียชิลูสไตรเกอร์ผู้ยิงได้ 35 ลูกในนามทีมชาติฝรั่งเศสออกมาประกาศแล้วว่าต้องการไปทำประตูเพิ่มเพื่อก้าวไปทาบสถิติสุดยอดตำนานอย่างมิเชลพลาตินีให้ได้ในอนาคตในการยิงทีมชาติให้ได้มากกว่าตำนานผู้ยิ่งใหญ่ อย่างมิเชลพลาตินี 41 ประตูเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ผมอยากจะทำให้ได้ก่อนแขวนสตั๊ดพี่หลอกกล่าว แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความสำเร็จของทีมเพราะผมมองถึงความสุขของคนในชาติและหน้าที่รับผิดชอบก่อนเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ถึงกระนั้นก็ต้องยอมรับว่าเกียรติประวัติส่วนตัวเป็นอะไรที่ท้าทายด้วยเช่นเดียวกันเพราะมันจำเป็นต่อการพัฒนาตัวเองและหวังว่าสุดท้ายแล้วผมจะทำได้สำเร็จตอนนี้ผมก็ยิงได้มากกว่าเดวิดเตเชเก้ที่เป็นอีกหนึ่งตำนานสไตรเกอร์ของทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าผมแฮปปี้และภาคภูมิใจมากแค่ไหนนะครับ นี่คือสรุปข่าวเชลซีประจำวันที่ 27 มีนาคมนะครับ เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ